หลานชายกับหลานสาวของเรา ท่านนี่อยากได้อีหยัง บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทอง ช้างม้างัวควาย เฮานี่หาให้ท่านได้เบิดซุอย่าง
แม่นแล้ว
ว่าแต่ท่านเอ่ยปากขึ้นมานี่เฮาหาให้ได้เบิด
โอ้ย พระองค์เอ้ย ในเวลานี้ผู้ข้าบ่ต้องการอีหยังดอก ผู้ข้าต้องการให้พระองค์ทั้งสองไว้ชีวิตผู้ข้า แล้วก็สิ่งที่ผู้ข้าต้องการนั่นก็คือ
ต้องการหยังว่ามา
ผู้ข้าย่างกลางดงกลางป่าจูงเด็กน้อยสองคนนี้มา หอดหิวหลายขะน้อยเอ้ย คันได้กินข้าวคือสิส่วงในหัวใจสะดอก ขอกินข้าวกินน้ำซะก่อนเถอะ
เขาที่
โอ้ย จังเลย เอาจังสิ นี่ สนมนมวัง พวกเจ้าจงรีบนำอาหารออกมาให้กับพระองค์เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย สาธุ เป็นบุญเป็น
แนวสิบรรยายตั้ง บรรยายตั้งให้คนฟังฮู้เรื่อง เมืองอุดรตั้งแต่เขาสิจะเว้าสู่ฟัง
<laughs>
บัดนี้อันเมื่อครั้งก่อนนั้น ก่อนนั้นอึดอยากทั้งเวียงจันทน์เลยฆ่าฟันกันตาย ย้อนว่าสิ่งอาหารนา
แม่นหยังล่ะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ แม่นหมู่เจ้าหิวข้าวบ่คะ
บ่แม่นดอกเนาะ
เอาแม่นหยังล่ะเสด็จ
จังซี่ดอกเดี๋ยวนี้ ที่เขาบอกนะ อาหารออกมาคือเอามาให้กับพระเขา
ไม่ เอามาให้ผีบ้านี่
โอ้ย เอาผีบ้าไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย กินหยังก็กินโลด
บ้าที่โทษ
ผู้ให้ให้ปานนี้กินหยังก็กินโลด
อีนี่มันเป็นไผกันล่ะพระองค์ มันคือสามหาวเว้าไงเถอะ
อาฉันนี่คือแม่ครัวนะคะ เป็นนางสนมแม่ครัวกรมมาวังนะคะ
แม่ครัวในวัง
แม่เจ้าเป็นไผ
มึงหัวปาก กูนี่คือผู้มีพระคุณต่อมึงนะตอนนี้
อีหลีบ่ขะน้อย
คันกูว่าอยู่นั่นหน่อยมึงนี่มา มันคือได้มานั่งเวียงนั่งวังบ่
ว้าย กัณหาชาลีตัวเนี่ย ป้า เฮ้ย แม่เจ้าเอาเกาหารชาลีมากี่พ่อใหญ่
กูนี่แหละ มึงพี่น้องพี่ใบกู
เอาบุยบุยบุย ขอโทษขออภัยเอาพ่อใหญ่ เจ้าหิวข้าวติ
หิวนั่นแหละ
เอานี่กินผักมีซีตอกนี่วัด
มึงได้หยังล่ะมาสู่กูกิน
ไม่ อันบวชผักชีแกงบักโบน
เฮ็ดขี้ไล่ได้ไหมอยู่ในเวียงในวัง คันหามาแล้วหนีกูขี้เดียด
เอาขี้เดียดจังได๋คือบ่ขี้เดียดเจ้าของ
อยากพ่อมึงเด้ หนีกูสิกินข้าวกินน้ำ แค่หิวอยู่นี่ หาแม่งตายมาเด้
กินแม่กินรถเพียง ผู้ให้ให้ยังได้อยากกินหลาย
ป๊าด ที่พ่อพระองค์เอ้ย
หลายสะออน
มาเป็นตาสะออนแท้ แต่เนี่ยเป็นตาสะออนพระองค์ ป๊าด เอาจังซี่ซะขะน้อย ผู้ข้าว่า อยู่ในนี่มันบ่พอท้องผู้ข้าดอก ผู้ข้าขออีกจักสาม
เอาบ่พอทีเดียว
บ่พอจังได๋เจ้าบ่ทันได้กินจักคำอยู่เนี่ย
กินบ่กินมันคือยากแต่ดอก มึงอย่ามาต่อมาลองกูเด้อ ไปหามาให้กู
อันหัวหน้า
กินก็ได้
หัวหน้าโรงแม่ครัว หัวหน้าโรงแม่ครัวออกมาอีกแม่
เรื่องฝีมือทางการ ข้าวใครไม่สู้กัน
ที่โทษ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 
คนเขาเลืองลือกันว่าทั้งเหนือใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าคือหลอกหลอกว่าถือกอง
โอ้ยจักคอยว่าไม่ที่คอยที่มาโลก
เอา อันเฝ้าอยู่นี่เจ้าสิไปแต่งอันเสียคอตีเทา
โอ้ยสิมาแจ้งเสียความเจ้าไหนคอยละเยี่ยนมาแขกไปไทยมานะคอยเลยเห็นแล้วอยู่แล้วกินไม่เปิด
อุ้ยกระทงหนาจั่วนี่จี
เออ
อาหารไทยตัวนี้
อาหารไทยมีเบิร์ด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อาหารไทยอาหารไทยกินกินกิน
แม่โตหยังละยางมากก็ไก่ก็ไก่มัน
ไปละผู้ใดละมา โอ้ยมันจะมาขี้เดียดแต่บักฮามึงเอ้ย
เอ้ยมึงกับเบิ้งมึงไงอีห่า ผู้ให้ปานนี้ยังมาแต่งถ้าเขาว่ากูกินเด้อ
เอา พอไง
สิว่าอีหาจังไหนนี่ล่ะไม่ใช่บัวทัดดาวขนอง
เดี๋ยวเขาชวนคือแล้วลาบว่าขวาไก่ข้าวดำข้าวแดงอันนี้นี่พอใหญ่
มึงเจ้าได้สิแต่งขาวดำขาวแดงมากูกินมึงไต่มาหาคอหาแม่มึงติดเที่ยงนี่เหรอ
ขอญาตเจ้าว่าเพชรคูณว่าเจ้าเข่าเล่
หนีหนีเอามาแล้วกูสิเฝ้ากินเฝ้าหนีจากกูโอ้ยอย่าว่าสันว่าทีเด้อ
เป็นจังไหนถูกใจบ่
ว่าสันว่าทีพระองค์เอ้ยในเรื่องในว่างกวางไงไพศาลมีแต่จังสี่ที่แม่ขั้วหาสนมเสนางามๆมาปนมีบัตรบัตรถากผู้ขาเนี่ยเปียง
มีอีกบ่เดี๋ยวนี้แม่นม
โอ้ยเป้าอยู่นี่เจ้าอยากได้สาวนางดิ้นกี่พ่อใหญ่
เอออย่าเอาคนผู้ให้ไรกูขี้เดียด
สาวนางดิ้นสาวนางดิ้นดิสโก้ออกมาแล้วแล้วล่ะ
ไหนล่ะ
เฮ อัปปานะเฮอัปเปนะฮา
โทษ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 
อัปปานะเฮอัปเปนะฮาอัปปานะเฮอัปเปนะฮา
จังสี่ได้ไหมเว้ย
ดิสโก้เยเอเอดิสโก้เยเอเปนะเฮอิปีนะฮา
ถือใจบ่เดี๋ยวนี้เพราะว่า
แขกใจว่าให้ถือกิ้งผู้ขาหลายกันหน่อย
ถึงใจบ่พ่อใหญ่
ถือกิ้งหลาย
เอาป้อนแล้วแน่ป้อนแล้วแน่
กินได้หอดมืออืดจังสิคือหอดเนี่ยขึ้นยาวยาวเอาโลดว่าแม่นอมิตตานี่แหม่
เอ้ย
ปาดที่โทษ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 
เจ้าว่าเข่ากระรอกเข่ากระเทา
เอาป้อนแล้วล่ะ สะออนเลย
รู้จักว่าขี่ได้บ่
เศร้าแน่กับที่นี่ป่าตั้งโกไปซะเด้อพ่อใหญ่เด้อตลาดเศร้ามันมีซ้ำนี่
เป็นจังไหนพ่อใหญ่เจ้าแซ่บบ่เอออันไหนวะ
ว้าย
ว่าคนผู้ให้อย่ามาไกล
เจ้า บ่พ่อเจ้า
คนผู้ให้อย่ามาไกลกู
ว่างมึงอย่าไปใกล้มัน
เจ้าจังไหนจังมาเข่าจังสั่นพ่อใหญ่
อย่ามาไกลกูคนผู้ให้กินทีเดียวโอ้ยเห็นหน้ากูเจ็บ
เจ้าอยากได้งัวเพื่อเจ้าอยากได้ควายเจ้าบอกไปมา
มึงได้ผลเทียมบ่อีหา
โอ้ยจะเอาอย่างไม่กินดอกเว้ย
เอา
เอาว่า
เอา
เป็นจังไหนพอพามอิ่มหนำสำราญดีบ่
ท้องแล้วคือใครขึ้นจังสัน
มันแต่งแนวของแสลงไม่ผู้ขาเฮ้ยหรอกพระองค์
เอาเป็นจังไดบาดนี้
เอ้ยจะไม่ก็ โทษเด้อข้าหน่อย
ตัวเดี๋ยวนี้
อ้ายทั้งกินทั้งตดบาดนี้
มันก็ดี มากอดทีอีกนั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นเจ็บเป็นแน่นแล้วล่ะว่าพระองค์ไม่ว่าเป็นแนวไหนบุ
เอาเป็นแนวไหนพอพาม
โทษเด้อโทษโทษโทษ
พระองค์อย่าไปใกล้เด้อมันสีเหม็นส่งพระโตดเพคะ
โอ้ย พระองค์ บ่มียามากินมาปัวให้ผู้ข้าได้กินบ่กันเลย
เนาะ บ่มียาลดกรดลดกระเพาะบ่
อันสนมพวงเดียวแอนตาซินให้เรากิน
พระองค์ พระองค์ ผู้ข้าคือเนี่ยยอดเลย
เอาไปเบิ่งเอาทำไม เอาไปเบิ่งเอาทำไม
ว้าย
เอา
พ่อใหญ่พานท้องแตกตายไปแล้ว
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฮา
เดี๋ยว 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 เอาเฝ้า เอาเฝ้า ให้หม่อมฉันชันสูตรศพเบิ่งก่อนเด้อ
พิสูจน์กันหรอก
อุ้ย ตายอีหลี ตายคักตายแน่ ทุกขังอนิจจังอนัตตา อุ้ย เจ้าตายอีหลีติ พ่อใหญ่ตายแล้วบ่ อุ้ย ตายอีหลีแล้วบ่เว้าเพคะ
ตายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตายสิ อุ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะพ่อ
ตายไปแล้ว
เอาออกไปจากท้องพระโรงเราเดี๋ยวนี้เร็วๆ
โอ้ย สนมกรมวังเสนาอำมาตย์
เอาแต่พระเขาออกจากท้องพระโรงเดี๋ยวนี้แล้ว หลานเฮาสิยากแล้ว
ทหารเฮาไปไสเบิดเดี๋ยวนี้ เหลือผู้เดียวนี่ติ
ไปโจมเอาผู้ละ 200,000 ไปเอาเราไปทิ้งผีป่าช้าพุ้นเด้อ โอ้ย พระองค์เอ้ย แต่อยากมาเนาะ โอ้ย จังซี่ก็มีเนาะ เทิงกินเทิงตายเนาะ พระองค์เนาะ ผู้ข้าว่าจะเคยเห็นนี่แล้ว โอ้ย มันตายคือแม่มันเลยเนาะบาดนี้
ไป ไป รีบรีบรีบเก็บ หา ปัญหาชาตินี้ พ่อกับแม่ของเจ้าน่ะอยู่ไสลูกหลาน
ชาลีน้อยพนมมือแล้วจั่งว่า พ่ออยู่กลางไพรหนาคอยจำศีลสืบสร้างอยู่กลางดาวป่าเขา ขี่หนทางออกเขายากหนีทางคิด เขาวงกตคีรีแม่มาซี่เนาะหาเลี้ยง เพียงได้กินหมากไม้เผือกมันหิวห่อ คอยจำศีลสืบสร้างอยู่กลางดาวทุกข์หลาย หลานทั้งสองโชคร้ายตาพรานดุงเนาะไปขอ พ่อเพิ่นเลยทำทานดอกแก่พราหมณ์ดอกคนหาย ที่วิตายมาได้ชาลีคิดฮอดแม่ เป็นจังใดก็แล้วแต่ แม่นสิสุดทอฟ้า คิดเห็นหน้าแม่อยู่ดงสนอกเสด็จปู่เสด็จย่า
เสด็จพี่เพคะ เป็นตะลุโตลายเพคะ
กระจังสนดบุษดี นี่จังไดล่ะบัดนี้เฮา
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันว่ารีบนำขบวนไปเตรียมต้อนรับพระเวสสันดรกับมัทรีกลับคืนวังเพคะ
ถ้าจังซั่นกะถึงเวลาสมควรแล้ว เตรียมจัดงานทางสิ่งใด จัดเตรียมทัพขบวนไปเข้าสู่ดงป่ากว้างบ่อนเฮาท้าวเวียงบุตตา เตรียมขบวนสร้างมาบรรณาการล้านแสน คนแห่แหนหมื่นนางสนมนางรำฟ้อน แต่สังลำมานาเซิง สมพระเกียรติอันยิ่งใหญ่ เชิญเอาองค์พระเวสเจ้ามาเนายังให้หุ่งเรือง
โอ้ย เว้าอยู่นี่สิอัญเชิญพระเวสสันดรเข้ามานั่งเมืองนั่งวังบ่ขะน้อย
แม่นสนม ไปกันนะ เฮาไปเตรียมขบวนฟ้อน
โอ้ย โอ้ย โอ้ ผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้องค์ศรีสญชัย พร้อมกับมเหสีผุสดีได้มีคำสั่งให้ไปอัญเชิญองค์พระเวสสันดรและนางมัทรี ได้กลับสู่เวียงสู่วังนั่งบัลลังก์สืบรัชทายาทต่อไปแล้วบัดนี้ จึงเป็นที่มาที่ไปของฮีต 12 คอง 14 บุญเดือน 4 บุญพระเวสฟังเทศน์มหาชาติ ลูกหลานซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้หยิบยกเอาขึ้นมาสืบสาน สืบต่อบนเวทีหมอลำวิถีใหม่ ซานเล้าบันเทิงศิลป์แห่งนี้ครับ